อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน youpik นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน youpik นะคะ ที่เห็นเนี่ยเป็นเวอร์ชัน Android นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็น iOS เนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะคะ Android เนี่ยก็จะขึ้นคำว่า Play Store นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น iOS เนี่ยก็จะเป็นคำว่า App Store นะคะ ทีนี้ใครที่แบบว่าหาลิงก์ของไมค์ไม่เจอนะคะ ว่าแบบลิงก์การดาวน์โหลดแอปว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็สามารถพิมพ์หาเองได้นะคะ ก็ พิมพ์กดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะคำว่า youpik ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกมาเลย มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าติดตั้ง พอ แอปพลิเคชันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็คลิกคำว่าเปิดนะคะ ทีนี้หน้าตาแอปพลิเคชันมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราเห็นประมาณนี้ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook หรือ LINE อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็กดยินยอมนะคะ อันนี้คือเป็น Facebook แม่นะคะ คือปณิสราเป็นคำ แล้วก็กดดำเนินการต่อตรงนี้นะคะ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ นะจ๊ะ หน้านี้เนี่ยเป็นหน้ายืนยันหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ไมค์ก็จะใส่เลขเบอร์มือถือปัจจุบันที่เราใช้อยู่เลยนะคะ แล้วก็คลิกตรงคำว่า ส่งรหัสเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ ตัวสีแดงๆข้างล่างตรงนี้ แล้วเราก็รอให้มี ข้อความนะคะ เด้งขึ้นมา โอเคค่ะ ก็หลังจากที่เรากด ส่งรหัส OTP ไปแล้วนะคะ เราก็มาคลิกดูที่ข้อความนะคะ มันก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมาให้เราดูนะคะ นี่มันก็จะมีรหัสนะคะ 092358 คือมันก็จะบอกว่าแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องไปดูที่ แอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าต้องไปดูข้อความที่มันส่งนะคะ เพราะว่าแต่ละคนจะได้ ข้อความไม่เหมือนกันนะคะ อะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ย 092358 ตรงนี้นะคะ กด ต่อไปได้เลย ทีนี้ถึงช่วงสำคัญของเราแล้วนะคะ ก็คือรหัสคำเชิญนะคะ แต่ละคนเนี่ยต้องจำรหัสคำเชิญของตัวเองให้ได้ ถ้าเกิดว่า จำรหัสคำเชิญของตัวเองไม่ได้เนี่ย สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวมาจะ ที่แอป youpik นะคะ มันก็จะมีบอกอยู่นะ ขอเปลี่ยนนิดนึง สำหรับใครที่ เอาใหม่ สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ว่าตัวเอง รหัส Youpiker คืออะไรนะคะ ให้กดไปที่คำว่า Youpiker ตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้ ปึ๊บ ด้านบนสุดเลยค่ะ มันก็จะมีเลขรหัสคำเชิญอยู่นะคะ อย่างของไมค์ก็จะเป็น 122926 นะคะ คือไมค์เป็นคนที่มีรหัส Youpiker 2 รหัสนะคะ เพราะว่ามีมือถือ 2 เครื่องเนาะ เราก็จะมาเข้าสู่ เราก็กลับมาที่เครื่องเดิมนะคะ รหัสหลักที่ไม้ใช้ในการแนะนำคนอื่นๆให้มาสมัครกับไม้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรหัสนี้ค่ะ 18500 นะคะ นี่ก็จะเป็นรหัสนี้เลย อันนี้เป็นรหัสคำเชิญของไม้นะคะ ที่ใช้ในการบอกต่อ ถ้าเกิดว่า บางคนนะคะ ไม้ก็ทำสื่อการสอนให้กับคนอื่นๆนะคะ สมมติว่าใครที่เป็น คนที่แนะนำให้อะค่ะ ก็คือใช้รหัสคำเชิญของคนนั้นๆนะคะ ที่คุณถูกแนะนำนะคะ ใครที่มาแนะนำอะค่ะ เขาก็จะมีรหัสคำเชิญส่วนตัวของเขาอยู่แล้ว สามารถใช้รหัสคำเชิญของแต่ละคนที่เราถูกแนะนำมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของไมค์เนี่ย ไมค์ก็จะเป็น 18500 นะคะ ถ้าเกิดเป็นของคนอื่นก็จะเป็นรหัสอื่น แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ก็ใส่ตามรหัสตามที่คนแนะนำบอกนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็กดกลับลงมานะคะ มันก็จะมีคำว่าคลิกเพื่อรับคูปองปุ่มแดงๆตรงนี้ค่ะ กดได้เลย ปึ๊บ แล้วก็ไม่ มันก็จะขึ้นชื่อไม้ขึ้นมานะคะ ไม้ธัญลักษณ์รหัสคำเชิญ 18500 ให้กดใช่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นวิธีการ สมัคร แอปพลิเคชัน youpik แล้วนะคะ